งามทั้งกายใจ เบลล่า สุ่มปิดทองหลังพระ ทำบุญครั้งใหญ่ที่วัดต่างจังหวัด แฟนๆ ร่วมอนุโมทนาบุญนางเอก เบลล่าราณี บริจาคถวายโลงเย็นให้แก่วัดมอนกูเว จังหวัดเชียงใหม่ หลายคนจะทราบกันดีว่าเบลล่าราณีแคมเปญถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสายบุญมากๆ หากมีโอกาสมีเวลาว่างก็จะควงคุณแม่ไปทำบุญตลอด ซึ่งมีทั้งที่ออกสื่อและไม่ออกสื่อ ล่าสุดวันนี้ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่วัดม่อนกูเว จากจังหวัดเชียงใหม่มีงานโรงทาน งานนี้ก็มีแฟนคลับของเบลล่าบังเอิญไปเห็นโลงเย็นที่เบลล่าราณีบริจาคถวายให้แก่ทางวัด หลายคนต่างร่วมอนุโมทนาบุญกับเบลล่าอย่างล้นหลาม